สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านพบกับณัฐกันรายวันครับวันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ห้านะฮะ เดือนกันยานะครับ ก็ ถือว่าเป็นช่วงใกล้แล้วนะ เจ็ดแปด นี้วัน จันทรุปราคานะฮะแบบเต็มดวงนะครับ อะไรที่มันเต็มดวงเนี่ย พลังงานมันเยอะนะครับเต็มดวงเต็มใบทั้งหลายแหล่นะครับ แล้ว เหตุต่างๆนะครับมันน่าจะเป็นรอยต่อ ของเหตุสำคัญนะฮะของคนของบ้านเมืองของ คนรอบข้างของเราด้วยนะครับก็เตรียมเตรียมอารมณ์นิดนึงนะฮะถ้าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือจะมี เรื่องอะไรที่ทำให้ตื่นตกใจนะครับใน ที่ทำงานเรานะครับหรือว่าในครอบครัวเรานะครับ บางทีมันมีแบบอยู่ๆก็ มีเหตุให้ต้อง เรื่องสำคัญนะฮะซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนหรือว่าอยู่ก็จะ มีใครป่วยไม่สบายนะหรือว่ามีเรื่องต่างๆอะไรแล้วแต่นะฮะสารพัดสารเพนะครับดวงชะตาแต่ละคนบางทีเป็นเรื่องเงิน บางคนไปมีเหตุเรื่องเงินบางคนมีเหตุเรื่อง งานบางคนมีเหตุเรื่องของครอบครัว บางคนมีเหตุเรื่องสุขภาพร่างกายอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยฮะ แต่นะครับมันก็จะมีเอฟเฟกต์ต่างๆนะ ประมาณ ประมาณหนึ่งนะฮะแต่ถ้าดาวหรือดวงใครนะครับ เหมือนกับ sensitive นะฮะ พอมี ดาวใหญ่ๆย้ายหรือเหตุการณ์ต่างๆที่เกิด ขึ้นเกี่ยวกับดวงดาวนะครับ ก็จะเกิดก่อนใครเพื่อนเลยก็มีนะฮะ พอมีการโยกย้ายทีไรหรือดาวย้ายทีไรฉันยังจะเจอก่อนทุกทีก็มีนะดวงมงคล องศาดาวมันสัมผัสก่อนนะฮะ ดวงมงคลองศาดาวนะครับมันอยู่หลังๆอ่ามันก็กลายเป็นว่า ผ่านไปสักระยะนึงนะฮะ และเราเพิ่งเกิดเรื่องและเรื่องนั้นมันก็ผลพวงนะครับมาจากดาวย้ายตอนนั้นตอนนี้อะไรแบบนี้นะครับ พอเห็นภาพนะฮะนี่เพราะฉะนั้น เราก็รู้เบื้องต้นก่อนนะว่า ในช่วง สองสาม วันจากนี้นะฮะ ใจเย็นๆอย่าใจร้อน แล้วก็อย่าไปโมโหใครนะฮะแล้วก็ยืดหยุ่นด้วยครับคำว่ายืดหยุ่นนี่จำเป็นมากนะฮะในสภาวะที่ เรื่องแรงๆเรื่องร้ายๆเรื่องวุ่นวายหรือความเปลี่ยนแปลงอะไรที่ค่อนข้างจะพลิกผันเยอะนะฮะ คือถ้าเรายึดว่ามันต้องเป็นของเราต้องไม่เปลี่ยนแปลงต้อง เชื่อฟังเราเนี่ยเดี๋ยวพอมันไม่ได้อย่างที่เราต้องการมันทะเลาะ มันเครียด มันอยู่ไม่ได้นะฮะแต่ถ้าโอเคมัน ผ่านมาผ่านไปเนาะเออมันก็ทำใจยากเลยนะครับแต่ว่าบางทีมันอาจจะ สบายใจขึ้นนะฮะ เพราะฉะนั้นแต่ละคนเนี่ยจะเจอเรื่องแตกต่างกันผมก็จะไม่ได้แบบต้องบอกว่าต้องเป็นเรื่องนั้นเรื่องนี้เป๊ะๆนะฮะ เพราะดาวแต่ละคนมันไปสัมผัสเรื่องเงินบางคนบางราศีสัมผัสเรื่องงาน บางราศีเกิดเหตุเรื่องของครอบครัวนะครับบางราศีมีโชคลาภใหญ่ก็มีนะไม่ใช่ว่าต้องแบบ เจอเรื่องแรงๆร้ายๆนะฮะโชคใหญ่ก็มีนะฉะนั้น เราก็คอยสังเกตการณ์แล้วกันนะฮะแต่ว่าเราก็ต้องเตรียมรับความ เตรียมรับอารมณ์นะฮะเตรียมความพร้อมนะครับเรื่องอารมณ์จิตใจใจเย็นๆหนักแน่นนะครับไม่โมโหไม่ทะเลาะ แล้วก็จับมือคนใกล้ๆตัวไว้นะครับคอยดูแลสอดส่องคนใกล้ตัวอย่าทำอะไรเสี่ยงๆนะครับโอเคนะฮะมาดูเรื่องของเลขและสี มงคลกันก่อนนะครับ เลขแรกครับที่ใช้ได้ดีเป็นพิเศษนะครับ คือเลขหนึ่งนะฮะ เลขต่อมาครับคือเลขสองนะครับ เลขต่อมาครับคือเลขห้านะฮะเลขสุดท้ายคือเลขเจ็ดครับ สีที่ถูกโฉลกครับ สีแรกคือสีขาวนะครับ สีต่อมาคือสี ส้มนะฮะ สีต่อมาคือสีเหลืองนะฮะสีสุดท้ายคือสีม่วงนะครับ สีที่วันนี้มักไม่ค่อยใช้ฮะคือสีดำนะครับ แล้วก็ เลขนะครับเลขและสีนะครับก็โอเคนะเพื่อนๆครับ ในช่วงนี้ถ้าเป็นไปได้นะฮะ ก็ระมัดระวังครับ กันบ้างนะครับ โอเคนะนี่ผมกำลังนึกนะว่า เรื่องอะไรต้องพูดออกซ้ายขวานะครับ วันนี้ถ้าต้องเลือกซ้ายขวานะครับ เลือกซ้ายนะฮะ ถ้าจะเลือกซ้ายขวาเลือกซ้ายและถ้าจำเป็นต้องเลือกทิศทาง บนหรือล่างดีนะครับ เราก็เลือกบนด้านบนนะครับอะไรบนบนไว้ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วแต่บางคนเอาไปประยุกต์ นะครับให้เข้ากับวันนี้ของเรานะฮะ จริงๆแต่ละคนจะมีประยุกต์เรื่องทิศทางซ้ายขวาหรือบนล่างเนี่ยได้เยอะมากนะฮะเดี๋ยววันหลังทยอยมาเล่าให้ฟังว่า เพื่อนๆแต่ละท่านนะฮะเอาไว้ใช้ประโยชน์อย่างไรบ้างนะครับเพื่อนๆครับมีคลิปนะครับ เมื่อดาวเสาร์จับมือกับดาวราหูนะฮะ ดวงชะตาพลิกฟื้นชั่วข้ามคืนนะฮะ โอ้โหช่วงนี้นี่แบบดาว อะไรมารุมมาตุ้มนะฮะผมทำคลิปแทบไม่ทันเลยขนาดทำทุกวันนะ โอ้โหมันแบบ เดี๋ยวดาวดวงนั้นสัมผัสดาวนี้อีกสองวันดาวดวงนั้นนะฮะย้ายมานะฮะอีกสองวันดาวดวงนั้นสัมพันธ์โอ้โหมันอะไรกันไม่รู้นะฮะมันเป็นเรื่องที่ เรา นานๆจะเห็นทีนะครับการโยกย้ายบ้างเดี๋ยวดาวถอยหลัง ดวงหนึ่งบ้าง เดี๋ยวโอ้โหเนี่ยครับก็เลยบอกว่าเมื่อไหร่ที่การโยกย้ายนะครับของดาวต่างๆหรือดาววิปริตต่างๆหรือมี สุริยคราสจันทรคราสมาเสริมเพิ่มอีกนะฮะ ในช่วงนั้นแหละก็คือเดือนนี้แหละนะครับ มันต้องมีเรื่องที่ใหญ่ๆ เรื่องที่ ต้อง เรียกว่าทำอารมณ์นะครับบางทีบางคนเปลี่ยนงานฉับพลัน บางคนมีโยกย้ายฉับพลัน บางคนมีเรื่องแบงค์เข้ามาเรื่องเงินเข้ามาฉับพลันโอ้โหสารพัดสารเพนะฮะ หรือบางคนมีเรื่องความรักครอบครัว ฉับพลันนะครับ และส่วนใหญ่มันจะมีคำว่าฉับพลัน เกิดขึ้นนะฮะเพราะว่าจังหวะดาวนะครับมันค่อนข้างจะ มีเหตุต่างๆนะครับในแบบ รวดเร็วว่องไวนะฮะเราก็เรียกว่าฉับพลันนะครับ ฉะนั้นเพื่อนแต่ฟังอีกเพื่อนกลัวนะบางคนแบบดีชั่วข้ามคืนก็มีเพื่อนก็ลองไปฟังคลิปนี้ดูนะฮะผมคงทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่าง ว่าเรื่องอะไรต่างๆเป็นแบบไหนบ้างนะฮะ เสาร์มันเป็นดาวใหญ่เกี่ยวข้องกับงานแล้วก็เกี่ยวข้องกับความมั่นคง ของบ้านเมืองของตัวเรานะครับเรื่องงานโดยรวมของประเทศของเมืองนะฮะ จับมือกับราหูนะฮะตอนนี้เสาร์มันอยู่คู่กับราหูเรียกจับมือกับราหูนะฮะ ราหูมันดาวใหญ่นะ ราหูมันเป็นดาวแห่งอารมณ์นะ พอจับคู่กันปุ๊บนะครับก็เรียกคู่มิตรใหญ่ มันก็เหมือนกับ ยักษ์วัดโพกับยักษ์วัดแจ้งนะฮะ โอ้โหโบราณมากเลยเข้าใจเปรียบเทียบนะฮะ เด็กยุคยุคปัจจุบันก็มีเคย ฟัง สตอรี่เรื่องราวเกี่ยวกับยักษ์วัดโพธิ์เจ้าวัดแจ้งไหมจริงๆมันต้องตีกันถูกไหมฮะแต่นี่มันจับมือกันนะฮะเออเพราะ ยักษ์ราหูมันเป็นยักษ์นะฮะผมก็นึกไม่ออกมันเป็นตัวอะไรดีนะครับ ในยุคปัจจุบันอะไรอย่างงี้นะ แต่ว่าเออนะสิ่งใหญ่ๆสองอย่างนะใหญ่ๆสองดวงนะฮะมันจับมือกันนะ แล้วมันอาละวาดไปเปลี่ยนแปลงดวงแต่ละคนนะฮะเต็มไปหมดเลยนะฮะอันนี้เรายกตัวอย่างดาวเฉยๆนะเราจะเห็นภาพว่า บางทีมันก็ไปแตะ หรือรื้อระบบเรื่องงานของเรานะครับอยู่งานแล้วก็แบบยุ่งมาทันตาเห็นเลยก็มีหรือว่าได้โปรเจกต์ใหญ่งานใหญ่นะฮะเนี่ยหลายคนก็จะเกิดขึ้นในช่วงนี้ ซึ่งมันอาจจะอยู่ในช่วง สัปดาห์นี้สัปดาห์หน้านะฮะเพราะว่าดาวมัน spark กัน แล้วก็มีคลาดนะครับอย่างนี้แหละ ก็แปลว่าโอเคเนี่ยเดือนนี้นะครับ น่าจะมีการรื้อแผงรื้อระบบสาสางอะไรอีกหลายๆอย่าง ที่จะเกิดขึ้นนะฮะผมเรียกว่าสาสางนะฮะ จะมีการสาสางนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับเพื่อนๆนะฮะ เรายังเน้นย้ำอยู่ประโยคนึงนะครับ คือดาวพุธกับราหูนะฮะและสัมพันธ์กับดาวอาทิตย์ดาวพุธเนี่ยเป็นดาวแห่ง การ เปลี่ยนแปลงนะหรือว่าไม่แน่นอนนะครับดาวพุธคือข่าวสารต่างๆการพูดคุยต่างๆนะฮะ ดาวพุธเลขสี่แล้วก็ราหูเลขแปดนะฮะ พอมันสัมพันธ์กันเนี่ยเพื่อนๆรู้ไหมว่า ราหูนั้นมันดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงหรือเอาแน่นอนไม่ได้นะฮะ ฉะนั้นข่าวสารเลยบางทีคุยกันนะวันนี้ตกลงดิบดีแล้ว อยู่ๆก็เอ้าไม่เป็นไปตามนั้นเฉยเลยนะฮะ หรือบางทีตกลงเรื่องผลประโยชน์ต่างๆในช่วงนี้นะครับใครที่ยืนยันรับปากว่าจะทำให้ว่าจะจัดการว่าจะเป็นแบบนั้นแบบนี้ เพื่อนๆรู้เลยครับนึกในใจไว้นะครับมันไม่แน่นอนนะครับ แล้วเราก็วางแผนสำรองไว้ถ้าไอ้ตกลงแล้วมันไม่แน่นอนเนี่ยเราต้องทำอย่างไรนะฮะ วางแผนลึกๆไว้เสมอนะครับในช่วงเดือนนี้ ว่าอะไรที่มันชัวร์แล้วถ้าไม่ชัวร์ล่ะเราทำยังไงนึกในใจไว้แล้วก็เตรียมแผนสำรองไว้ทุกๆเรื่องนะฮะ โอเคนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับผมก็เลยบอกว่า ช่วงนี้นะเป็นช่วงรอยต่อของชีวิตนะฮะอย่าประมาทนะครับการตัดสินใจต่างๆอย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจฮะในการตัดสินใจเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับเงินเกี่ยวกับชีวิตเกี่ยวข้องกับความรักต่างๆหรือเรื่องต่างๆห้ามใช้อารมณ์นะฮะ เรียกว่าต้องใช้เหตุและผลเป็นหลักเลย แล้วค่อยตัดสินใจนะครับมันจะ ดีกว่าใช้อารมณ์หลายเท่า นะครับ แล้วก็ดาวต่างๆที่ว่านะครับเดือนนี้นะครับ มันยังมีอะไรเยอะแยะนะฮะดาวเดี๋ยวสักพักพอดาวศุกร์ขยับทีก็จะกลายเป็น ชีวิตคู่ความรักนะฮะเอออันนี้เป็นคิวต่อไปนะฮะเดี๋ยวค่อยทายเดี๋ยวค่อยพยากรณ์เอารอบนี้คือความไม่แน่นอนของงาน หรืออะไรมาผันผวนนะฮะมีเรื่องแรงๆเกิดขึ้นนะครับกับองค์กรกับบ้านเมือง อะไรคือเกิดเนี่ยมันจะเกิดช่วงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวอีกระลอกหนึ่งนะฮะเดี๋ยวมาคุยกันเรื่องของ ความรักแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้นะครับ โอเคนะฮะก็ขอบคุณ Super Thanks ครับเพื่อนๆครับขอบคุณ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะก็มาคอมเมนต์เข้ามา ฟังเฉยๆไม่ไม่ต้องคอมเมนต์ก็ได้นะครับเพื่อนๆเอาตามสะดวกเพื่อนๆเลยนะ แล้วก็ขอบคุณ Super Thanks นะฮะที่มาทุกๆวันนะครับขอบคุณ ต้องขอบคุณทุกวัน มาเป็น member นะฮะอ่า ก็ทั้งเป็นสมาชิกนะฮะก็ขอบคุณมากครับที่ support ช่องนะฮะ ก็ดูดวงนะครับสิบสองราศีครับ ราศีตุลครับราศีพิจิกครับแล้วก็ราศีธนูครับเรื่องที่ราศีตุลครับวันนี้กิจกรรมต่างๆราศีตุลวันที่ดวงเด่นนะครับเรื่องของการทำงานการเคลียร์การแก้การเดินทางนะครับเพราะว่าดาวงานเราคือดาวพระจันทร์นะฮะ ดาวพระจันทร์โคจรเล็งดาวศุกร์คือดาวประจำตัวของเราครับมันมองในมุมว่า ช่วงนี้เราจะแก้ปัญหาจุกจิกได้แล้วก็มีปัญหาที่ต้องแก้ไขนะฮะคืองานเดินหน้าตามปกติก็เราก็ทำตามนั้นนะฮะ แต่ว่ามันจะมีงานแก้เข้ามานะฮะเพราะว่าดาวพระจันทร์โคจรเป็นประ มันก็หมายถึง งานที่ต้องแก้ไข งานที่ต้องริเริ่มบางสิ่งบางอย่างก็มีนะฮะแล้วก็ เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานที่ค้างคานะฮะคือต้องเคลียร์ให้เสร็จนะฮะ ฉะนั้นวันนี้จะต้องทำงานหลายหน้าหน่อยนะครับก็คืองาน เดินหน้างานแก้ปัญหางานที่วานคนอื่นวานให้ช่วยนะครับแล้วก็ทำผลงานได้ดีน่าพอใจ วันนี้โอเคนะเรื่องงานนะครับมีสมาธิในการทำงานผลงานถือว่าน่าพอใจมากๆเลยแหละ ต่อมาเรื่องของเงินทองนะฮะช่วงนี้ค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายเยอะเหมือนกันค่าใช้จ่าย ฉับพลันนะฮะค่าใช้จ่าย ครอบครัวนะฮะเออช่วงนี้ดาวพระจันทร์โคจรไปอยู่ตำแหน่งครอบครัวนะอาจจะมีเหตุหรือกิจกรรมทำอะไรเกี่ยวกับครอบครัวเป็นพิเศษ ซึ่งเราก็สามารถทำแล้วก็ทำได้ดีผลงานถือว่าน่าพอใจ มุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของ การเจรจาเด่นนะ การเจรจาการติดต่อการต่อรองการพูดคุยการซื้อมาขายไปซื้อขายและเปลี่ยนการ ทำเรื่องยากๆนะฮะช่วงนี้ก็พอจะคาดหวังนะฮะเรื่องต่างๆนานาได้เผื่อว่าใครที่ มีเรื่องทุกข์ร้อนกังวลไม่สบายใจหรือจะ ทำอะไรส่วนตัวเป็นพิเศษก็จะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีครับ คือจังหวะดาวมันมีความคืบหน้าความก้าวหน้า ในมุมที่น่าพอใจนั่นแหละนะฮะ มีมุมดาวเกี่ยวข้องกับเงินหมุนได้นะฮะค่าใช้จ่ายบ้านและครอบครัวค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเดินทางพิเศษเพิ่มเข้ามา แล้วก็มีค่าใช้จ่ายปุบปับฉับพลันนะครับก็เรียกว่าค่าใช้จ่ายมันก็ทำเรารู้สึกว่า เออเยอะเหมือนกันนะว่าไปนะฮะคืออาจจะเป็นการเดินทางไปเที่ยวหรือว่านัดหมายใครด้วยนะครับจะหมุนเงินได้ครับใครที่ค้าขายวันนี้ขาย ดีนะฮะมีโอกาสทำกำไรพิเศษ จะจัดโปรโมชั่นอะไรก็ได้ครับช่วงที่มันมีลูกค้าใหม่ๆเข้ามานะฮะช่วงนี้พยายามยืดหยุ่น จะรุ่มรวยหรือว่าทำให้ประทับใจเป็นพิเศษจะดีมากนะครับอนาคตเขาก็จะมากลับมาเป็นลูกค้าประจำของเราได้นะครับ ความรักคนโสดช่วงนี้เด่นนะครับโสดชอบใครนี่ผมก็เน้นย้ำเสมอ ค่อยๆคุยไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็ท่านที่มีคู่เป็นแฟนและดาวความรักในช่วงนี้ มุมดาวมีบรรยากาศนะครับ ที่ดีขึ้นนะหรือบางทีมีโอกาสช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหา วันให้ช่วยวันให้แก้อะไรก็ได้แต่ช่วงนี้แฟนเราอารมณ์จะค่อนค่อนข้างจะ ขึ้นขึ้นลงลงนะฮะฉะนั้นช่วงนี้เลี่ยงการทะเลาะเลยนะ เดี๋ยวแฟนเราจะหาจะอารมณ์เสียไปใหญ่ โอเคครับแต่โดยรวมก็รักกันดีนะฮะมีปัญหาก็ยังพอแก้ไขได้ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้ครับระวังป่วยไม่สบายเล็กๆน้อยหรือมีเรื่องให้ห่วงกังวลนะครับมีเวลาดูแลใกล้ชิดนิดนึงนะครับ เสน่ห์เสื้อผ้าเน้นสีสดใสใบหน้าสดใสนะฮะร่างกายกลิ่นหอม แล้วก็สุขภาพร่างกายคือห่วงเรื่องของท้องผูกท้องเสีย อาหารเป็นพิษป่วยเพราะอาหารนะครับทุกเพศทุกวัยนะฮะระวังเรื่องอาหารการกินครับ ต่อมาครับ พิจิกกิจกรรมภารกิจต่างๆงานเด่น เคลียร์แก้ปัญหาต่างๆนานาได้ดาวประจำตัวของเราคือดาวอังคารโคจรในตำแหน่ง ลาภโชคลาภนะครับ แต่ช่วงนี้คำพูดเราจะแรง ดาวอังคารในเรือนดาวพุธเนี่ยโอ้โหความพูดจะ ทิ่มแทงแรงหรือว่าบางทีอาจจะพูดแบบตรงไปตรงมาแต่เป็นความตรงไปตรงมาที่ ทำคนอื่นสะดุ้งสะอึกได้นะฮะฉะนั้นช่วงนี้ต้องระวังวาจานิดนึงนะครับ แต่โดยเฉพาะนะครับผมบอกว่าโดยเฉพาะเลยกันนะฮะดาวพุธคือวาจาโคจรเล็งดาวราหูนะครับ ช่วงนี้การงานมีความผันผวนนะ อยู่มีการเปลี่ยนแปลงหรือมีงานด่วนเข้ามาแล้วก็ต้องรีบเคลียร์จบแล้วก็งานอื่นต่อคือช่วงนี้มันเหมือนกับ มีการโยกย้ายงานคนที่มาให้เราทำ แล้วก็ทำงานส่วนตัวไปด้วยคือโอ้โหแหมภารกิจค่อนข้างเยอะนะครับแต่ผลงานนี่ก็ถือว่าน่าพอใจ ไม่ต้องกลัวครับผมดูผลงานต่างๆนานาเรา ค่อนข้างจะรับมือได้นะให้สบายใจอยู่นี้ได้ครับเรื่องของเงินทองบ้างนะฮะ ช่วงนี้ใครที่แบบ มีเรื่องจำเป็นนะฮะ ก็ดูนิดนึงนะกันครับอะไรที่จำเป็นก็ซื้อก็ซื้อไปนะฮะแต่อะไรที่ยังไม่จำเป็นเบาได้เบานะ เพื่อนๆไม่ว่าคนราศีพิจิกครับ มันมีรายจ่ายพิเศษฮะเดือนนี้นะฮะ ดีซื้อนู่นซื้อนี่มีค่านู่นค่านี่อะไรเพิ่มเติมเข้ามานะฮะก็ยังเห็นว่า ค่าใช้จ่ายมันฉับพลันเข้ามา ค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึงเข้ามา ค่าใช้จ่ายฉุกเฉินเข้ามาด้วยนะครับช่วงนี้ค่าใช้จ่ายแบบ โอ้โหเอาหลายเรื่องกันนะอันนี้ต้องระวังนะครับ มูดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพร่างกายครับ ร้อนในปวดหัวเจ็บคอนะฮะท่านที่วัยสวระวังนอนไม่พอมี ดวงป่วยไม่สบายเป็นไข้เป็นหวัดนะครับช่วงนี้ save save ร่างกายนิดหนึ่ง รวมถึงนะครับความรักนะฮะ คนที่โสดครับถ้าเรารู้สึกว่าเออยังอยากมีคู่อยู่นะฮะช่วงนี้ชอบใครก็ค่อยๆคุยได้นะครับ ค่อยๆรุกไปเรื่อยๆนะฮะ ส่วนท่านที่มีคู่มีแฟนแล้วฮะดาวความรักในช่วงนี้ ดวงผมมองว่าแบบเจอบ้างไม่เจอบ้างนะฮะ ต่างคนต่างมีภารกิจนะครับของตัวเองค่อนข้างเยอะนะฮะ เราก็มีภารกิจของเรานะฮะยุ่งๆหน่อยวันนี้แล้วก็ของแฟนแล้วก็มีภารกิจถ้าแบบเจอบ้างไม่เจอบ้างไม่เป็นไรนะ หรือถ้ามีเหตุอะไรแบบไปไหนมาไหนด้วยกันโอเคก็มีความสุขเป็นพิเศษครับถือว่า ช่วงนี้ดวงมันมีความรุ่มรวยนะครับด้วยกัน หรือพอจะคุยเรื่องสำคัญสำคัญหรือพอจะคุย เรื่องอะไรที่แบบเอออยากคุยด้วยนะฮะเป็นพิเศษได้นะฮะจังหวะดาวมันดี สุขภาพร่างกายนะครับระยะนี้ระวังมึนศีรษะ ปวดหัวเจ็บคอนะฮะอืม ต้องระวังกันนะผมก็ห่วงเรื่องเรื่องอากาศทำให้ป่วยจริงๆทุกเพศทุกวัยนะครับบอกเมื่อสักครู่นะครับเพราะว่า คือระวังเรื่องของสภาพอาหารและอากาศนะครับสองอย่างนี้เลยนะฮะตัวดีเลยนะครับทำให้เราป่วยได้ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาจะมีภารกิจค่อนข้างเยอะก็เหมือนกับว่างไม่บ้างว่างบ้างไม่ว่างบ้างนะฮะสำหรับ ลูกหลานที่โตแล้วนะ แต่ตอนนี้มีโอกาสอยู่ใกล้ชิดหรือใช้โซเชียลให้เกิดประโยชน์ในการคุยกันนะ ต่อมานะครับเรื่องของ เสน่ห์เสื้อผ้าเน้นสีสดใสนะฮะวันนี้ใบหน้า สว่างนะฮะร่างกายกลิ่นหอมนะครับแล้วก็ ระยะนี้ครับ มุมดาวใครที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยง ข้อดีอย่างนึงคือเขาจะทำให้เรามีความสุขหรือมีเรื่องให้แบบชื่นใจนะครับนั่นคือจุดเด่นนะฮะ ต่อมาครับชาวธนูครับกิจกรรมภารกิจงานเด่นครับ เคลียร์แก้จัดการเรื่องสำคัญสำคัญได้อะไรที่แบบทุกข์ร้อน กังวลไม่สบายใจนะฮะหรืออะไรที่แบบวิตกนะฮะ ข้อดีคือมันยังพอมีตัวช่วยนะ การแก้ปัญหาการทำเรื่องสำคัญการ จัดการงานเชิงรุกนะครับก็ถือว่าน่าพอใจหลายอย่างนะฮะในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่เหมาะนะครับเกี่ยวกับการทำเรื่องสำคัญ ท่านที่มีอะไรที่ต้องรีบเร่ง อะไรที่ต้องจัดการนะครับก็รีบทำนะฮะจะเอา คนมาช่วยกันนะครับที่ผมดูนะถ้ามีโอกาสทำผลงานหรือทำงาน ล่วงหน้าได้นะครับควรทำนะครับ เพราะดูทรงนะฮะ ค่อนข้างจะยุ่งๆหน่อยนะครับดูทรงมัน มี ภารกิจค่อนข้างเยอะหรือมีอะไรงานเร่งงานด่วนนะ มันจะทำให้ เรากังวลได้ว่าโอเคทำทำอยู่เอามีงานด่วนแทรกเข้ามานะครับ ฉะนั้นเพื่อนเตรียมแผนสำรองไว้นะฮะถ้าเร่งงานได้ก็เร่ง ปัญหาบางอย่างจบไปก็จบอะไรที่ยังไม่ต้องรีบร้อน ในการส่งงานก็เอาไว้ก่อนเลยนะฮะเอาด่วนๆก่อนแล้วกันนะครับ เรื่องเงินทองครับช่วงนี้ค่าใช้จ่ายหลักๆเป็นค่าใช้จ่าย บ้านและครอบครัวนะครับมาเลยนะครับ ค่าใช้จ่ายบ้านค่าใช้จ่ายครอบครัว ค่าใช้จ่ายส่วนตัวโอ้โหมาแบบรวมๆกันนะ ก็ระมัดระวังกันนิดนะฮะ ข้อดีคือมันหมุนได้นะฮะหมุนได้ทันมันมีข้อดีอย่างคือได้ซื้อของถูกใจ มีเกณฑ์การเดินทางนะอาจจะได้ไปไหนมาไหนเป็นพิเศษแล้วก็ได้ทำอะไรเกี่ยวกับคนรอบข้างนะฮะใช้จ่ายยังคุ้มค่า ไม่ต้องกลัวเลยธนูนี่ไม่ค่อยมีอะไรฟุ่มเฟือยฮะ ทุกอย่างมันจำเป็นแต่มันหลายจำเป็นหน่อยก็เยอะหน่อยค่าใช้จ่ายจุกจิกเกี่ยวข้องกับบ้านครอบครัวและการเดินทางและ การกินอยู่หลับนอนนะครับมันจะ มีค่าใช้จ่ายสูงเป็นพิเศษลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงก็จะมีเสริมเพิ่มเข้ามาด้วยนะฮะ ช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเอาเรื่องกันนะ มุมดาวต่อมาครับ ช่วงนี้นะฮะ พอนึกถึงนะฮะช่วงนี้ใครที่แบบมีเรื่องต้องเร่งรีบนะฮะก็รีบทำนะครับเผื่อมีเรื่องที่ต้องเร่งต้องรีบต้องเคลียร์โอเคให้ให้ทำให้เสร็จให้ไวนะฮะ คือมันจะมีอะไรที่แบบต้องเร่งนะฮะช่วงนี้แข่งกับเวลานะครับทุกอย่างเลยมันแข่งกับเวลานะฮะแม้แต่นัดหมายหรือเดินทางไปไหน พยายามรักษาเวลาดีๆนะครับอย่าใช้เวลาสิ้นเปลือง แล้วก็ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงครับลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงจะทำให้เรามีความสุขหรืออย่างน้อยมี เรื่องให้เราชื่นใจมีเรื่องให้มีรอยยิ้มนะฮะถ้ามีป่วยแค่ไม่สบายแป๊บเดียวหายครับ ความรักทนโสดช่วงนี้ดูดีฮะโสดแบบชอบใครให้คุยใกล้ชิดได้นะฮะตามปกติแล้วส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วดาวความรักในวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่เด่นนะ มีอะไรปรึกษาหรือช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหา หรือมีกิจกรรมทำอะไรนะฮะต่อกันเป็นพิเศษก็ถือว่าน่าพอใจ มุมดาวระยะนี้ครับ ระวังเรื่องของ การจับจ่ายใช้สอยแบบพิเศษนะของบางอย่างมันแบบมันต้องมี ค่าใช้จ่ายเสริมเพิ่มกว่าปกตินะฮะก็เตรียมความพร้อมในส่วนนี้ด้วย เสน่ห์เสื้อผ้าครับช่วงนี้เน้นสีเข้มๆฮะใบหน้าแต่งหน้าสว่างสะอาดสบายตาร่างกายกลิ่นหอมหน้าตาสดใสไว้ จะดีเป็นพิเศษนะครับ โอเคนะฮะใครค้าขายคนนี้พยายาม เรียกว่าพูดให้ข้อมูลให้ชัดนะครับพูดให้ชัดเจน แล้วจะมีเรื่องดีๆเข้ามานะครับ โชคดีมีความสุขนะครับวันนี้เดินทางปลอดภัยครับเป็นกำลังใจนะครับ สู้ตนต่อสวัสดีครับ